เว็บไซต์นะครับ ให้มันเต็มหน้าจอนะครับ ปกติเวลาเราดูใน โน้ตบุ๊กหรือในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะเห็นเต็มใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูในมือถือเนี่ยมันก็จะ ปรับตามขนาดของ เครื่องที่เราดูนะครับ อย่างเช่นมือถือเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะดูให้มันเต็มหน้าเว็บเลยเนี่ยก็ แนะนำให้เราคลิกไปที่ สาม จุดด้านบนนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกตรงคำว่า เวอร์ชัน เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปติ๊กถูกตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะปรับเต็มคล้ายๆกับเป็นการดูเว็บไซต์ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมครับ อันนี้เน็ตผมอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถดู เมนูไหนที่เราต้องการเราก็สามารถ ซูมนะครับไปใกล้ๆประมาณนี้ นะครับ แล้วก็สามารถคลิกดูแต่ละเมนูได้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูครับผม